แสดงว่าเรากําลังตะโกนพร้อมกันหนึ่งคน3าคน5คนสิบคนเรากําลังตะโกนพร้อมกันค่ะแล้วเสียงของเรามันจะดังมากกว่าที่เราตะโกนคนเดียวเข้าใจหรือยังทุกคนคะคีนี้ครูได้มาเมื่อ 3- 4ปีที่แล้วปีแรกค่ะครูทำงานคนเดียวโคตรเหนื่อยนะคะโคตรเหนื่อยคิดคนเดียวทําคนเดียวตะโกนคนเดียวค่ะเพราะสร้างภาพอยู่คนเดียวว่าอุ้ยฉันขายดีฉันขายปังฉันขายได้ฉันมีทีมงานฉันส่งตรงนั้นฉันส่งตรงนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอครูค่ะเฮ้ยตะโกนคนเดียวเหนื่อยเว้ยเริ่มที่จะหาคนมาร่วมตะโกนด้วยทุกคคนนนแแ่ั้ะ โอ้โหสายต่างประเทศมาสายสุขภาพมานู่นนี่ทุกคนเห็นอะไรหรือยังนี่แหละที่ครูกําลังจะบอกคุณว่าทําไมเออทําไมถึงแม้ว่าแบรนด์ไหนจะดังครูถึงไม่ได้แบบไม่ได้หัวไม่ได้ห้ามจะไปขายไม่ได้ว่ากันทุกคนครูไม่เคยว่าเพราะเป็นอิสระของคุณมันเป็นเงินของคุณมันเป็นทรัพย์ของคุณแล้วมันเป็นชีวิตของคุณครูไม่มีสิทธิ์ห้ามใครแต่แค่ครูหวังดีว่าวันนี้คุณรู้คีย์หรือยังอะทําไงคุณจะขายได้ถ้าวันนี้คุณไม่มีมวลพลังงานรวมแน่นอนคุณขายแต่เสียงของคุณมันไม่ดัง นะคะทำไมเจ้าของแบรนด์นั้นดังมากปังมากขายดีมากโอ้ยยอดขายร้อยล้านยอดขายพันล้านไทยในเวลาวันเดียวยอดขายร้อยล้านไทยในเวลาวันเดียวทุกคนเขาตะโกนกี่คนล่ะเขาตะโกนกี่คนเขาตังโนโอยขับบานขับเมืองครับคืออันนี้เราใช้ภาษาที่ให้คุณเข้าใจง่ายเฉยๆนะนะจริงๆเขาไม่ได้ตะโกนขอตังหน่อยหรอกเขาตะโกนว่ารวยอย่างเงี้ยค่ะเออนะคะทุกคนคะแล้วคุณอะไปซื้อของมามแบรนด์นี้ขายดีขายปังอะ เจ้าของรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านเจ้าของสร้างโรงงานเจ้าของรวยมากแล้วคุณก็ไปเปิดไปซื้อมาแต่คุณไม่เคยรู้เลยว่าคุณจะตะโกนยังไงอ่ะคุณตะโกนอยู่คนเดียวอะ่ะเขาขายเป็นพันล้านหมื่นล้านร้อยล้านไทยในวันเดียวหมื่นล้านอะไรก็ตามแต่เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าตะโกนดังขนาดไหนเขาใช้อะไรตะโกนเขาใช้ไมโครโฟนใช้สื่อใช้ทุกสิ่งอย่างแต่พอมาถึงคุณปุ๊บกอตั <S <S ้งน้อยกอตั้งน้อยกอตั้งน้อยสินค้าวางท่วมหัวกอตั้งน้อยอยู่คนเดียว แล้วคุณไม่ออกมาขายไม่ออกมาไลน์ไม่ออกมาทำเขาสนใจไหมเขาไม่สนใจไม่มีใครสนใจหรอกค่ะทุกแบรนด์นั่นแหละเพราะเขาถือว่าเขาตะโกนแล้วเหลือแค่คุณเวลาคุณรับมาคุณตะโกนหรือเปล่าคุณคุณไม่ได้นั่งเทียนขายนะคะจะแม้ออนไลน์ทั้งลายเออคุณซื้อสินค้ามาคุณต้องตะโกนอ่ะกูมีอ่ะสินค้ากูมีอ่ะเข้าใจไหมอันนี้เปิดมาเขาตะโกนอยู่นะคูตะโกนคนเดียวอ่ะทุกคนคุณตะโกนคนเดียวอ่ะนะคะ ฉันมีของนะฉันมีของนะฉันมีของนะฉัมีของนะไม่ได้เล่าใจไม่ได้รู้สึกว่าเออไม่ใช่แค่มึงมีคก็เห็นเขามีกันทั่วโลกเออแล้วต้องทําไงหาคนสิคุณออกมาหาคนของเราครูมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ครูคิดนะทุกคนครูอะ่ะโซโอโอโอ,โอนมาเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ